สวัสดีครับพี่น้อง นะครับ อ่ามื้อนี้นะครับอยู่ไฮอยู่ส่วนคือเก้าแล้วครับ นะครับหลังจากที่ อ่า มากรีดยางแป๊บหนึงนะครับฝนมันเคอะสองสามมื้อก่อนหน้านี้ลายมงลายบอนฝนตก เอ่อ น้ำท่วมน้ำปลาไหลลากนะครับแถว พิษณุโลกแถวเพชรบูรณ์นะครับแต่เมืองเลยก็ยัง อ่าก็บ่ถือว่านั้นนะครับเมืองเลยนะครับโดยเฉพาะบ้าน กกชุมแสงหมู่สิบตำบลนาโปงอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับอยู่ให้อยู่ส่วนคือเก่านะครับพอได้น้ำได้ทาขอให้ต้นไม้ต้นไร่นะครับได้อยู่ได้กินเอามื้อนี้ นะครับสิมาอัปเดต เลี้ยงกบในกระชังแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งเอาลูกกบมากะ ได้ ประมาณจากสองเดือนแล้วครับเพราะว่าเอามาลงครั้งแรกก็ประมาณ วันที่ ประมาณกลางเดือนมิถุนาครับตอนนี้ก็ มื้อนี้วันที่ยี่สิบ เอ็ดยี่สิบสองแล้วนะครับ รู้สึกว่าเริ่ม พออยู่พอกินแล้วนะครับผมมาไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง นี่ครับหลังจากที่ ล้างน้ำล้างทาเพราะว่ากระชังบกเนาะครับเนาะต้องล้างน้ำทุกมื้อนี่แหละครับข้อเสียของมันแต่ว่าก็ แป๊บเดียวก็โตเร็วก็โตนะครับพี่น้องเบิ่งให้อาหารตอนนี้เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนทาไหม น้ำกะละมังนะครับนี่ใส่กะละมังอยู่จาก เจ็ดแปดใบนี่นะพี่น้องเบิ่งตอนนี้เพิ่งให้อาหารไปเมื่อกี้ให้อาหารประมาณช่วงนี้ก็เร่งอาหารนะครับ ให้อาหารประมาณ นี่พี่น้องเบิ่ง เอ่อมือหนึ่งก็เกือบมือหนึ่งก็มือเนี่ยครับตอนให้เป็นอาหารสองมื้อนะครับมื้อเช้ากับมื้อแลง นะครับตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับ อ่าสอง สองเทื่อนำกันนะครับให้อาหาร นะครับก็ ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่แต่ว่าก็พออยู่พอกินแล้วพี่น้องนะครับนี่ ก็บ่ถือว่า ตัวช้านะครับตัวเร็วนะครับ แป๊บเดียวพอ ถ้าพูดถึง ก็พออยู่พอกินแล้วล่ะครับเนี่ยพอปิ้งพอปนแล้วพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ เอามาประมาณ เอ่อประมาณปล่อยประมาณพันหกร้อยตัวนะพี่น้อง นี่ เบิ่งครับนี่ บักยางไงเลยนะครับพี่น้องนี่แต่ละตัว นะครับ เอ่อเลี้ยงง่ายๆเลยนะครับรอดตาย เอ่อบ่ค่อยตายนะพี่น้องขอให้เปลี่ยนน้ำทุกมื้อนะครับ ถ้าเปลี่ยนน้ำทุกมื้อก็บ่มีปัญหานะครับ นี่พี่น้องเบิ่ง เลี้ยงแบบง่ายๆถ้าเฉพาะเอาไปห้าเอ่อเลี้ยงไว้ใน ไว้กินไว้ยากในครัวเรือนเฮานะครับ อ่าบ่เกิน สองสามร้อยนี่ก็โอ้ยกินคุ้มปีแล้วครับพี่น้อง อันนี้ผมก็ เลือกกินเลือกแจกพี่แจกน้องก็เสี่ยวไป เอ่อพ่อค้าเพิ่นมาซื้อมาขายก็ได้ค่าได้ขายพอได้หัวห่านคืนแต่ว่าอ่าปีนี้ อ่าวัตถุดิบก็คือเอ่อพวกอาหารก็คือ แพงขึ้นนะครับแพงเลยปีที่แล้วซื้ออยู่ที่ สี่ร้อยปลายประมาณห้าร้อยปลายนี่แหละครับพี่น้องปีนี้หกร้อยกว่าบาทแล้วนะครับแพงนะครับอาหารกระสอบหนึ่งสามสิบกิโลครับพี่น้องเอ้ย นี่ว่าแต่ว่า ถ้าถามว่าคุ้มบ่ ให้คุ้มบ่คุ้มหรอกครับ ก็อาจจะอยู่โตเสมอโตหรอกครับเพราะว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงกบ ขุน แบบนี้ก็เปลืองหัวอาหารจักหน่อยถ้าเป็นพ่อลูกกบเองบังเอิญผม ซื้อ ลูกกบน้ำเพิ่นนะครับในราคาตัวละบาทนะครับถ้าตัวเองพ่อเองก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่า อ่าพอเงินว่าอยู่ให้อยู่ส่วนผม อ่ายังบ่ทันได้มีแหล่งน้ำนะครับเพิ่ง เอ่อมา อยู่กันเลยบ่ได้เจาะน้ำเจาะทาหรือว่าบ่ได้ เอ่อ บ่ได้จกสระอยู่นะครับพี่น้องอ่าก็มีแผนมีแปลนอยู่ว่าจะจกสระขุดสระทางพูนล่ะครับนี่ นะครับ อ่า แต่ว่าบ่ทันได้จกนะครับยังค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปนะครับยังบ่ทันมีทุนอยู่พี่น้องเลย นะครับก็บ่ได้ เอ่อได้เก็บผลผลิตจากการเกษตรพวกอย่างพวกนี้แต่แต่ก่อนน่ะวาง เฮ็ดอยู่ข้างในก็ลงทุนไป หมดไปหลายพอสมควรอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ เอ่อมันมันไกล ถนนหนทางเนี่ยออกยากเข้ายากเนาะครับเนาะก็เลย อ่าบ่สะดวกปานใดก็เลย มาจับมาจองย้ายมาอยู่เมืองใหม่นะพี่น้องนะครับ นี่นะครับ เอ่อกบนี่ครับพี่น้องเลย ขนาดนี้ก็ประมาณ หกตัวเจ็ดตัวโลนะครับถ้าตัวใหญ่ๆนี่นี่อย่างตัวนี้ อย่างตัวนี้ขนาดนี้ก็ประมาณห้าตัวนะครับนี่ ห้าตัวโลครับเนี่ย แต่ว่าพอกินแล้วครับ พอกินกำลังปิ้งกำลังป่นพอดีเลยพี่น้องเลย ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับคิดอยากเลี้ยงกบถ้าบ่อีหยังมากมายเลี้ยงไว้อยู่ไว้กินในครัวเรือนเลี้ยงไว้บริโภคกะ สองสามร้อยตัวก็เลี้ยงแบบง่ายๆกระชังนี่ก็เป็นกระชังสำเร็จเลยนะครับพี่น้อง หาซื้อบ่ยากตามท้องตลาดนะครับ เป็นกระชังสำเร็จเลย แต่ว่าการเลี้ยงกระชังบกแบบนี้ต้อง พื้นที่มันต้องลาดเอียงจักหน่อยเพราะว่าเวลากบกินอาหารแล้วก็ มัน ขับถ่ายมันขี้มันเยี่ยวลงในอ่างกระมังก็ต้องล้างแล้วน้ำมันก็ต้อง เอ่อ เฉอะแฉะกับขี้ติ่มขี้ดมก็บ่เป็นหยังนะครับเฮาก็ล้างเอา โดยเฉพาะเอ่อ ถ้าปล่อยให้น้ำเน่านี้มันกบก็จะสุขภาพจิตบ่ค่อยดีแล้วก็ บ่ค่อยกินอาหารบ่ค่อยเจริญเติบโตแล้วก็อาจจะ กัดกันนะครับแล้วก็ตายนะครับพี่น้อง อันนี้ อีกอย่างหนึ่งถ้าบ่ทำความสะอาดหรือว่าบ่ล้างบ่อยๆก็ อาจเป็นเหตุให้มีกลิ่นเหม็นแหละครับ เพราะว่าการขับถ่ายของกบก็กินเยอะพอสมควรอยู่นะมื้อนึงก็นี่ประมาณนี้ก็ประมาณกิโลกว่าๆก็หมดเลยครับแต่ละครั้งนะครับนี่ ให้น้อยแต่ว่าผมก็ใส่ นี่แหละครับ ล้าง ล้างพื้นล้างอ่างให้พี่น้องเบิ่ง อ่าบ่แม่นบ่แม่นอันนี้ดอกครับเป็นน้ำส้มควันไม้นะครับพี่น้อง ใส่น้ำส้มควันไม้ อ่านี่ก็หมดไปไล่แกลลอนแล้วครับเนี่ย ล้างน้ำส้มควันไม้นี่ล้าง ทำความสะอาดบ่เป็นอันตรายต่อกบต่อคนนะครับดีครับดับกลิ่นได้ สนิทเลยนะพี่น้อง อ่านี่ก็ อ่าหลังจากที่ให้อาหารก็ อยู่แต่ว่าบังเอิญอ่ะพื้นเชอะแฉะจักหน่อยพี่น้องเลยนี่ เพราะว่า ฝนตกนานเลยเป็นอาทิตย์เลยช่วงนี้ก็เลยบ่ไข่ก็บ่ออกนะครับไข่ก็บ่ออกแล้วก็ เอ่อเป็ดไก่ก็ จะโสมในพี่น้องเลยย้อนว่า เอ่อ มัน บ่เคยมีแดดมีนั่นเนาะครับเนาะเจอแต่ฝนมันก็เลยธรรมดาละครับกบเอ้ยไก่นะครับ เมื่อวานก็ได้ลง เอ่อ ฝรั่งกิมจูไปอีกสองต้นนะครับพี่น้องนี่ เพิ่งลงใหม่ๆบางพอดีก็ดีอย่างนึงแหละครับถ้าฝนตกมันก็ เอ่อ ได้ปลูกต้นไม้ต้นไร่นะครับนี่ ฝรั่งกิมจูเอ่อเพิ่นเลี้ยงไว้นานแล้วล่ะยอดอุดมสมบูรณ์มากเลยพี่น้องนะครับอีกปลูกบ่นานถ้ารากมันนั่นได้ก็คงจะได้เก็บมากเก็บผลกิน นะครับ เอ่อมื้อนี้ก็คิดว่า เอ่อจะ ลงต้นไม้อีกหลายชนิดอยู่นะครับนี่เรือเงาะ เงาะโรงเรียนอยู่ต้นหนึ่งเอามานานแล้วล่ะตอน ก่อนนั้นนี้ซื้อมาก็เอาไปลงดินก็ อ่าเจริญงอกงามแล้วครับแตกยอดแตกช่อแล้วนะครับ อันนี้ฝรั่งห้องปอซื้อที่ปลูกใส่ตะกร้าไว้พี่น้อง นี่ ก่อนหน้านี้โสมมากๆเลยตอนนี้พอได้น้ำได้ทาได้ปุ๋ยได้ยาก็ บ่ได้ใส่ยาหรอกครับแต่ว่าฉีดน้ำส้มขวัญไม้ก็ใส่ปุ๋ยนี่เริ่ม ออกมากออกลูกแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้อันนี้ห่อไว้ลูกหนึ่ง อุ้ย นี่เป็นซี่นะพี่น้อง ข่าวที่แล้วก็ห่อไว้ ห่อไว้ สองสามหน่วยแล้วครับบังเอิญบ่ได้จับเบิ่งก็เลย เอ่อ เน่าซ้ำบ่หันได้กินนะครับเสียดายอยู่พี่น้องลูก ใหญ่อยู่นะครับนี่เน่าเลย บ่ได้กินนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง อ่าสำนี้แหละครับ เพราะว่า รู้สึกว่าเป็ด เอ้ยรู้สึกว่ากบนะครับ ก็จะโต วันโตคืนอีกหน่อยก็คงจะ ไปห้าพ่อค้า นะครับ ถ้าเพิ่นก็โทรไปถามไปยามมึงก่อนเอาไว้กินส่วนหนึ่งแล้วก็เสียไป ขายพอได้ ค่าห่วงหงอาหารจักเล็กจักน้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้สำนี้นะครับ อย่าลืมแล้วกันนะครับ เข้ามาก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้นำแน่นะครับอ่าก็เป็นมือใหม่นี่แหละครับ อ่าเฮ็ดกล้องก็ อ่าอย่างกล้องก็ถือว่ากล้องโบราณอยู่นะครับถ่าย คลิปถ่ายลง เฟซลง YouTube ก็ถ้าเป็นแฟนเพจก็ มิตรชัยโสภรักษ์นะครับ ถ้าเป็น ช่อง YouTube กับผู้ใหญ่มิตรเด้อครับเด้อนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้นำพร้อม นะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้ามีอันใด ใหม่ๆหรือว่าอันใด ผิดแพ้ ในหัวในส่วนก็ สินำมา อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้นะครับ สวัสดีครับ